ยังคงครองใจนักท่องเที่ยวอย่างเหนียวแน่นและยาวนานนะคะ หลายคนบอกเลยค่ะว่าโตมาพร้อมๆกับแม่มะลิ ในวันที่ 8 กันยายนนี้แล้วนะคะ แม่มะลิจะอายุครบ 59 ปี เทียบเท่ากับคนอายุ 85-90 ปีเลยทีเดียวค่ะ แม่มะลินับเป็นฮิปโปโปเตมัสที่มีอายุยืนที่สุดในประเทศไทย แต่ว่าถึงจะอายุเยอะน้ำหนักตัวเยอะนะคะ แต่ว่ายังมีสุขภาพแข็งแรง ร่าเริงตลอดเวลาที่ออกมาโชว์ตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ คุณผู้ชมคะเดิมทีแม่มะลิเขามาไกลนะคะ มาจากสวนสัตว์ชิลเบิร์กประเทศเนเธอร์แลนด์ มาตั้งแต่ปี 2510 แล้ว ตอนนั้นอายุเพียงแค่ขวบเศษๆเท่านั้นเอง แม่มะลิมาอยู่ที่ประเทศไทยที่สวนสัตว์ดุสิตหรือว่าเขาดินปนาค่ะ ออกลูกมาแล้ว 14 ตัว กระทั่งเขาดินปิด ก็เลยย้ายมาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดบุรี เมื่อ 18 จังหวัดชลบุรี เมื่อ 18 ธันวาคม 2561 ในวันที่ 8 กันยายนนี้ค่ะ ทางสวนสัตว์เตรียมเค้กผลไม้ยักษ์ให้กับนักท่องเที่ยวมาร่วมฉลองให้กับแม่มะลิ แล้วก็จัดกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยค่ะ